ข้อแรกเลยที่จูนคิดอะค่ะคือต้องประหยัดน้ำมัน
ครับ มือใหม่อ่ะที่ซื้อ Altis มาอย่างเงี้ยขับยากไหมเป็นท้ายรถที่น้องจูนบอกว่าสวยเนาะไหนบรรยายความสวยให้ฟังหน่อยเห็นฝากระโปรงแค่นิดเดียวเงี้ยมันมีผลต่อการกะระยะของเราไหมเสียงยางมันมาตั้งแต่ความเร็วต่ำอย่างนี้อ่ะ
เสียงดังเลยแหละ
เสียงดังเนาะอ่ะถ้าเทียบกันกับ
มัน
Civic อ่ะใครสวยกว่า
หนูว่าหนูสวยกว่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวเจ้า Toyota Altis Hybrid คันนี้ครับแต่ว่าวันนี้ก็จะพิเศษกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวจากเจ้าของรถที่ใช้ Toyota Altis Hybrid คันนี้จริงๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของรถคันนี้กันก่อนเลยครับน้องจูนเป็นเจ้าของรถ Toyota Altis Hybrid คันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ เป็นรถยังไงเป็นรถคันแรกเลยไหม
คันแรกเลยค่ะ
อันนี้น้องจูนซื้อป้ายแดงเลยหรือเปล่าครับคันนี้
ป้ายแดงค่ะ
ใช้มากี่
ใช้มาประมาณ4 เดือนแล้วค่ะ
4 เดือนเนาะอันนี้เป็นไฮบริดรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น ไฮบริด พรีเมียม
ไฮบริดพรีเมียมเนาะ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องจูนจะตัดสินใจซื้ออ่ะน้องจูน ได้มีการเลือกเปรียบเทียบกับรุ่นไหนมั่งไหมครับ
มีค่ะก็เพื่อนๆเขาเลยก็คือตัว Civic อะค่ะ
Civic
ใช่ Civic แล้วก็ Mazda 3 ที่อยากได้คืออยากได้
มาด้า
รถที่มันไม่ใช่ Eco Car ค่ะคืออยากได้ที่มันเครื่องใหญ่หน่อย
อืม
แล้วก็วิ่งต่างจังหวัดได้ประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วโจทย์ของการใช้งานน่ะนอกจากที่อยากได้รถเครื่องใหญ่แล้ว วิ่งต่างจังหวัดได้ไม่ใช่อีโคคาร์เงี้ยยังมีในเรื่องของ การที่จะต้องประหยัดน้ำมันด้วยไหม
ใช่ค่ะต้องประหยัดด้วย
อืม ต้องประหยัดน้ำมันด้วย
คือข้อแรกเลยที่จูนคิดอะค่ะคือต้องประหยัดน้ำมัน
ครับ ต้องประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
แล้วพออย่างเงี้ยพอมีประมาณสัก3รุ่นแล้วทำไมไปไปมาถึงมาเป็นเจ้ารถคันนี้ฮะ
อันดับแรกเคยก็คือเรื่องสมรรถนะแล้วก็การดูแลรักษาหลังจากที่เราใช้ไปแล้วอะค่ะ
อืม
จริงๆคือที่เน้นเลยอะคือเรื่องประหยัดค่ะแล้วก็
อ่าครับ
เวลา maintenance บำรุงค่ารักษาอะไรเงี้ยค่ายไหนเนี่ยมันตอบโจทย์มากที่สุดสำหรับตอนเนี้ยเรื่องหน้าตาจูนจะเอาไว้อันดับที่2-3ไปเลย
ก็คืออย่างแรกก็ในเรื่องประหยัดก่อนแล้วก็เหมือน
ใช่
maintenance ง่ายบำรุงรักษาง่ายไม่จุกจิกเนาะ อ่ะแล้วคันนี้นี่น้องจูนซื้อ สดหรือผ่อนยังไงครับ
ผ่อนค่ะ
ผ่อนดาวไปเท่าไหร่ครับ
ดาว 60% ค่ะ
60% เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ 600,000 ค่ะ
600,000 600,000ผ่อนกี่ปีครับ
4 ปีค่ะ
4 ปีส่งงวดละเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ 8,000 ค่ะ
ส่งประมาณ 8,000 ก็ถือว่าไม่แพงเนาะถ้าสมมุติว่าส่ง 8,000 แต่ว่าอาจจะต้อง ดาวหนักหน่อย
ใช่
แล้วพอซื้อมาแล้วอ่ะเราตอนซื้อมาเราขับรถเป็นยัง
พอได้ค่ะแต่ยังไม่แข็ง
พอได้เนาะ แล้วถ้าสำหรับมือใหม่อ่ะที่ซื้อ Altis มาอย่างเงี้ย ขับยากไหม
หนูว่าไม่ยาก
ไม่ยาก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็เป็นคนขับไม่แข็ง
อืม
แต่ว่าพอใช้แล้วอ่ะมันใช้ง่ายมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร
อือฮึ ก็เข้าเกียร์ขับแล้วก็ไป
ใช่
แล้วอันเนี้ยขอถามหน่อยน้องจูนแบบรู้จักตัวรถ แบบศึกษาตัวรถไหมว่าแบบมันมีระบบนู้นระบบนี้หรือไม่ได้ดูเลย
ดูคร่าว
ดูอยู่นะก็พอใช้งานระบบเป็นเนาะ
ๆค่ะ
แล้วสำหรับภาพลักษณ์อ่ะคันนี้น้องจูนคิดว่าเป็นยังไง
ก็ไม่แย่นะคะ
ก็ไม่แย่เหรอ
ไม่แย่นะสำหรับหนูหนูก็ชอบอ่ะ มัน
ถ้าเทียบกันกับCivic อ่ะใครสวยกว่า
ตัวใหม่นะ
ตัวใหม่เลย
ตัวใหม่หนูว่าหนูสวยกว่า
เอารถสิเอารถสิ
หนูชอบหน้าเขานะหน้ากับท้ายเขาสวยแต่ข้างๆอ่ะยังแอบติดว่าไม่ค่อยสวยสำหรับหนู
หนอข้างๆเป็นยังไงอ่ะ
ข้างๆมันดูหน้ามันตัดอ่ะมันไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่
แต่ข้างหน้าโอเค
แต่ข้างหน้าโอเคข้างหน้าข้างหลังหนูชอบอยู่
อืม แล้ว Civic อะสวยไหม
Civic สวยข้างๆ
สวยข้างๆเนาะ
ข้างหน้ากับข้างหลังหนูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม
มันดูไม่โฉบเฉี่ยวเท่าไหร่นะ Civic
Civic อันนี้ดูสุขุมขึ้น
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาดูรอบคันหน่อยคันนี้ก็จะน่าเป็นไฟหน้าที่เป็น LED แล้วเนาะ
LED ค่ะ
รู้ไหมเนี่ยรู้ไหม
รู้รู้
รู้เนาะ
รู้
อันนี้ก็จะเป็นล้อขอบเท่าไหร่ขอบ18ป่ะหรือ17
ขอบ17
ขอบ17เอ้ยรู้ด้วยเหรอ2 2 5 4 5 17อันนี้ไล่มาด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดเนาะ
ค่ะ
มีระบบ blind spot ป่ะคันนี้
มีค่ะ
มีเนาะแล้วก็เป็น keyless ใช่ไหมครับ
ใช่
keyless
เปิดได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ไป อ๋อเหรอ
ใช่
อ้าวเหรอที่อื่นไม่มี
เฉพาะคนขับ
เฉพาะคนขับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นท้ายรถที่ น้องจูนบอกว่าสวยเนาะ
<laughs>
ไหนบรรยายความสวยให้ฟังหน่อย
หนูว่าตามันเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อนี่คือตา
มันโฉบเฉี่ยวดีอะหนูชอบ ตอนกลางคืนอะหนูชอบสวยมาก
กลางคืนก็สวยเนาะก็คือแบบเขาออกมาให้ ไม่ได้ดูเป็นรถที่จะต้องแบบมีเอกลักษณ์คือดูง่ายใครก็ชอบง่ายอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ดูแบบดูดุอาจจะต้องแบบใช้สมาธิในการดูว่ามันสวยอะไรเงี้ยแต่ก็คืออันนี้ก็คือแบบ โอเคนะอะไรเงี้ยท้ายรถถือว่าลึกเหมือนกันเนาะ
ลึกค่ะ
เนี่ยดูดิ ต้องเอื้อมเข้ามาแตะอันนี้พับเบาะได้ไหมอ่ะ
พับได้ค่ะ
อ๋อถ้าพับได้ก็สบายเลย เก็บของได้เยอะเลย อ่ะ แล้วก็ ในเรื่องของการใช้งานอ่ะ คันนี้เป็นยังไงชอบไหม
ชอบไหมก็ถือว่าดีเลยค่ะมันขับนิ่มมากสบายแล้วก็ไม่อึดอัดอะค่ะภายในไม่อึดอัด
อืม อืม ภายในไม่ค่อยอึดอัด
ใช่
อัตราเร่งถือว่าพอใจไหม
พอใจค่ะจูนเป็นคนขับแบบกลางๆประมาณ80ถึง120ไม่เกินนี้
อ่าฮะ
ก็เร่งแซงเร่งอะไรได้ปกติเลยค่ะ
อ่า
ไม่มีปัญหา
แล้วอัตราการสิ้นเปลืองอ่ะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าอัตราการสิ้นเปลืองเป็นโจทย์หลัก เป็นไงพอใจไหมสำหรับอัตราสิ้นเปลือง
พอใจมากจริงคือขับในเมืองค่ะประมาณ 20-21 โลลิตรจริงๆอะน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยจูนใช้95เติมประมาณครั้งหนึ่งอะค่ะขับในเมืองนะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งถังหนึ่ง
เดือนละถังเหรอ
เดือนละถัง
กี่โลครับเดือนหนึ่ง
ประมาณ800โล
800โล กับน้ำมันหนึ่งถังกี่บาทครับ
ประมาณ1,500
ก็จะประมาณโลละ2 บาท พอรับได้ไหมโลละ2 บาท
แพง
แพงเนาะ
น้ำมันแพง
แพง อ่ะแต่ก็ อ่ะตอนนี้ที่พี่ใช้อยู่นะ Eco Car โลละไม่ถึง2 บาทโลละบาท50แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ ภายในที่มันกว้างขนาดนี้ไงอันนี้ก็คือเป็นราคาที่ ยอมจ่ายใช่ไหมยอมจ่าย
มันเก็บของนั่งได้เยอะอย่างบางทีไปไหนกับครอบครัวก็ไปได้สบายอะค่ะ
อีกอย่างคือพี่ว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของภาพลักษณ์ด้วยแหละเนาะ ที่สมมุติว่าเวลาเราแบบโตขึ้นเราก็อยากได้รถที่ดูภูมิฐานดูดีเนาะเหมาะกับตัวเรา เนี่ยคือพอขึ้นรถมาพี่ชอบอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ย เขามีกระจกอยู่ตรงนี้อ่ะคือรถบางคันอ่ะเสามันจะใหญ่ๆตรงนี้เลยแล้วมันก็ รู้สึกว่าจะอึดอัดมองตรงนี้ไม่ค่อยเห็นแต่
มันอับใช่ไหม
แต่พี่ว่าถ้ารถคันไหนที่มันมีกระจกบานเนี้ย มันจะทำให้เราดูขับง่ายขึ้น เป็นยังไงภายในการใช้งานเราชอบไหมหรือว่ามีตรงไหนติดขัดไหมความสวยความงามการใช้งาน
หนูว่ามันไม่ค่อยสวยอะข้างในอะแต่ว่ามันใช้งานได้มันใช้งาน ง่ายอะ อืม
คือเหมือนโจทย์เขา
มันง่าย
โจทย์เขาก็คือแบบง่ายๆเนาะใช้งานได้ใครก็ใช้ได้อ่ะแล้วพออย่างเงี้ยครับพอเราซื้อรถมาที่บอกว่าเป็นมือใหม่เนาะ อาจจะยังไม่เคย ชินรถแล้วพอเรามาขับอ่ะขับได้ไหมขับยากไหมที่เป็นมือใหม่
ขับได้ค่ะไม่ยาก
อืม อันนี้น้องสูงเท่าไหร่ครับขอโทษที
158ค่ะ
158มันมีผลต่อการกะระยะของเราไหม
จริงๆก็ไม่ค่อยมีผลสำหรับจูนนะ
อืม
แต่ว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า คือแรกๆอ่ะมันก็กะไม่ค่อยได้ไงก็ต้องลองขับไปอ่ะ
อืม อืม
ต้องลองขับดู
แต่จริงๆคือแค่เราไม่ไปจี้ท้ายเขาเนี่ยมันก็ขับได้แล้วเนาะ
ใช่อย่าไปจี้ท้าย ค่ะ
แล้วซ้ายขวา ถ้าสมมุติว่าไปแคบๆอันเนี้ยขับได้ไหม
ขับได้
ขับได้มีกล้องมองหลังใช่ไหมคันนี้
อืม มีค่ะ
ไหนๆเหยียบโชว์หน่อย ก็มีกล้องมองหลัง แต่ว่าไม่ได้มีกล้อง ที่เป็น360เนาะ
ใช่ไม่มีกล้องรอบคัน
ไอตัวท็อปมีไหมคันนี้
ไม่มีค่ะไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีเนาะ
จริงๆควรจะใส่ได้แล้วนะ
อ่ะแล้วไอในเรื่องของการโดยสารข้างหลังอ่ะปกติเรา ขับรถคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีที่เป็นมีผู้โดยสารตอนหลังเคยมียัง
มีค่ะ
มีเป็นยังไงที่เขาเคยนั่งมา
เขาบอกว่านิ่มนั่งเล่นโทรศัพท์นั่งเล่นอ่านหนังสืออะไร
อืม
ทำได้แม่หนูเนี่ยแหละปกติเนี่ยขึ้นรถจะชอบเล่นโทรศัพท์แกบอกว่าไม่ค่อยมึนไม่มึนหัวเล่นได้
อืม อืม
อืม
อืมแล้วความกว้างอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ
กว้างก็กว้างนะพ่อหนูเป็นคนตัวใหญ่
อืม
แกตอนแรกแกก็บอกว่ารถเล็กหรือเปล่ารถแคบหรือเปล่าแต่พอมานั่งของจริงก็นั่งสบายค่ะ
นั่งสบายเนาะ
อ่า
ก็ดูแล้ว อ่ะแม็กกี้ลองถ่ายตรงนี้หน่อยเนี่ยขนาด แต่น้องจูนเขาตัวเล็กด้วยแหละ แต่ก็ดูแล้วก็มีพื้นที่อยู่พอสมควรเนาะน่าจะวางขาได้ อ่ะแม็กกี้ลองถ่ายขาตัวเองสิ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่ผม นั่งข้างหน้าปกติแล้วก็จะมีตากล้องอยู่ข้างหลังเดี๋ยวผมก็จะอินเสิร์ตขาเขาให้ดูว่า มีพื้นที่ มากน้อยเท่าไหร่มีอะไรอยากพูดอีกไหมในเรื่องของภายในภายนอกอะไรอย่างเงี้ย
ภายในอ่ะ อันนี้หนูอยากติตรงเรื่องเสียงอะค่ะเวลาขับด้วยความเร็วประมาณสัก100เนี้ย
อืม อืม
จะเริ่มมีเสียงยางเนี่ยดังเข้ามาแล้ว
อืม
เสียงดังเสียงลมดังอยู่ค่ะ
อืม
เปิดเพลงนี่เพลงไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงเท่าไหร่
เอ้ย ยางอันนี้เป็นยางอะไรเมื่อกี้
Sport Max ครับไอ SP Sport ของ Dunlop
อืม
มันจะมีมิชลินกับ Dunlop แต่ดันได้ Dunlop มาเลยมิชลินจะได้ Primacy ไม่ Primacy 4
โอ้ถ้าได้ Primacy เนี่ยพูดผิดเหมือนมันเลยถ้าได้ Primacy 4 มา มันก็น่าจะเงียบกว่าปะเพราะเมื่อกี้ไปดูดอกยางมาครับดอกยางก็จะ บั้งใหญ่พอบั้งใหญ่แล้วมันก็จะมีผลในเรื่องของเสียงเนี่ยแหละครับ มางั้นเดี๋ยวเราไป ลองนั่งรถน้องจูนเล่นกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นอย่างที่เขา ว่ามาไหมแล้วก็การขับขี่ของเขาครับมันจะมีติดขัดตรงไหนการใช้งานการขับขี่ของเขาจะเป็นยังไงมั่งเนาะไปดูกันเลยครับไป สำหรับความเร็วต่ำเนี่ย ถ้าสมมุติว่าตอนเร่งนะฮะ เครื่องยนต์ทำงานยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์อยู่อาจจะไม่ได้เงียบที่เป็นรถไฟฟ้า 100% อันไหนยกคันเร่งหน่อย พอยกคันเร่งอ่ะมันก็จะเป็นเสียงของยางฮะเสียงยางก็จะล้วนๆเลย แต่ก็ ถือว่าแปลกนะที่แบบเสียงยางมันมาตั้งแต่ความเร็วต่ำอย่างนี้อ่ะ
เสียงดัง
40คือ ไม่แน่ใจว่า ตัวที่เป็นมิชลินครับ จะมีความนุ่มจะเงียบกว่านี้ไหมเนี่ยแต่ที่มานั่งของคันนี้ครับที่เป็นดันลอปอ่ะ ผมรู้สึกว่าเนื้อยางเขามีความแข็ง มีความแข็งแล้วก็จะค่อนข้างมีเสียงดังนิดนึงวิ่ง 40-50 เนี่ยครับพื้นถนนก็จะรู้สึกแล้วว่าเสียงยางดังเข้ามา อุ้ย มันเก็บเสียงไม่ดีด้วยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเสียงมอเตอร์ไซค์อ่ะ
เสียงดังเลยล่ะ
เสียงดังเนาะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าการเก็บเสียงภายในเขา ไม่ได้โดดเด่น ทัศนวิสัยบนรถ โอเคนะอ๋อขอบประตูเขา ต่ำครับเนี่ยพอผมมานั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ รู้สึกเลยว่าไม่อึดอัด กระจกหน้าต่างเขาบานใหญ่ครับ ใช้ได้ ในเรื่องของอัตราเร่งครับก็ สำหรับการเร่งจากความเร็วต่ำขึ้นไปก็รู้แล้วครับว่าเขามีพลัง แต่ถ้าจะถามว่าแรงไหม ก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่แรงหรอก0 ถึง 100ผมเคยทำการทดสอบรุ่นนี้ไปแล้วครับ อยู่ที่11วิ ถ้าถามว่าเร็วไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้เร็วหรอก คู่แข่งเขาเป็น Honda Civic เครื่องยนต์ 1.5 Turbo 0 ถึง 100เขาได้8วิ คันนี้ได้11วิคือถ้าสมมุติว่าใครที่ ต้องการ ในเรื่องของความแรงอะไรเงี้ยครับคันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ตอบโจทย์เลย แต่ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการประหยัดน้ำมันครับก็เนี่ยแหละคันนี้ประหยัดกว่า พอตอนนี้ดูแล้วเป็น ขับด้วยมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ ไฟไม่พอ เป็นมอเตอร์อย่างเดียวเสียงก็ เสียงยางล้วนๆเลย ในเรื่องของความนุ่มสบายครับคันนี้ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าแข็งนะสำหรับ ยางที่เป็นขอบ10อะไรวะ
17
17ก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันแข็งกระด้างก็เหมือนเขาพยายามเซตรถออกมาให้แบบ ใช้ง่ายใช้ได้ในชีวิตประจำวัน ออกแนวนุ่มถามว่า สปอร์ตไหมก็อาจจะไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้นครับ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนว่า ตอนที่ Civic FC ครับยังเป็นตัวล่าสุดอยู่ยังไม่ได้เปิดตัวใหม่มา ผมโคตรชอบช่วงล่างที่เป็น TNGA เลยเพราะว่าแบบ มันนั่งแล้วมันไม่ได้เวียนหัวครับคือต่อให้ขับ เลี้ยวแรงๆเบรกแรงๆอะไรอย่างนี้ครับมันก็จะแบบรถมันก็จะยังเป็นก้อนอยู่แล้วก็จะไม่มีอาการโคลงตัวมากครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าตอนเนี้ย ที่ ปัจจุบัน ที่ Civic ตัวใหม่เปิดตัวแล้วถ้าเทียบกับคันนี้ผมก็มีโอกาสได้ test เจ้าตัว Civic ตัวใหม่ก็ต้องบอกเลยครับว่า Civic ตัวใหม่จะให้ความมั่นใจมากกว่าความ firm ความกระชับที่มากกว่า สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเหมือนรถบ้านใช้งานปกติได้แต่ว่า ในเรื่องของ Civic เนี่ยอาจจะเพิ่มความ ดุดันความมันได้มากขึ้นกว่านี้อีกครับ อัตราเร่งก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะสำหรับ ไฮบริดก็ไม่ได้ถือว่าอืดหรอกเนี่ยก็ไหลขึ้นไป จะ100ละ เบรก ไอ้ feeling เบรกโอเคนะคือไม่พอน้องเขาเหยียบเบรกอ่ะก็รู้สึกเลยว่าการจับอ่ะมันโอเคมันจะไม่ได้แบบเป็นแป้นเบรกอย่างเมื่อก่อนที่แบบกดลงไปแล้วกว่าจะจับเบรกจะต้านๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้ก็คือแบบเหมือนจะมีแกลบอยู่นิดนึงแต่พอกดไปปุ๊บมันก็แบบตอบสนองเลย มั่นใจไหม รู้สึกแหละว่าเบรก ใช้ได้ครับเบรกดี เนี่ยผู้หญิงก็ขับได้มือใหม่ก็ขับได้เนี่ยก็ดูแล้วน้องเขาก็ ขับได้ฮะขับง่ายเนี่ยโชว์ขับมือเดียวโชว์ด้วย ซ้ายเลย ก็เนี่ยก็ดูเบาเขาบังคับควบคุมง่ายไม่ได้จะต้องมา ซีเรียสว่ารถมันแบบขับยากต้องระวังตรงนู้นระวังตรงนี้คือเนี่ยผมมองว่า ก็เหมาะกับน้องเขาแหละว่าอยากได้รถคันนึงที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้อยากได้ภาระเพิ่มที่จะต้องมาแบบเสียเวลาการบำรุงดูแลรักษาปวดหัวให้คิดเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าใครที่ อยากเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไปคิดอย่างอื่นมีรถ มีหน้าที่แค่พาเราไปจากจุด A ไปจุด B เท่านั้นเนี่ยผมมองว่า Altis เนี่ยครับ ตอบโจทย์ อ่ะเนี่ยครับพอไปขับกันมาแล้ว มาขอมาดูยางอีกที ยางเขาเนี่ย บ้างใหญ่เนี่ยอย่างนี้เลย เขาไม่ได้เป็นยางที่แบบเน้นนุ่มเงียบนะครับก็ถึงว่าเนาะ ทำไมถึงดัง เนี่ยแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ผมว่าช่วงนี้เขาใหญ่ shoulder เขาใหญ่ อาจจะออกแบบมาเพื่อให้การขับขี่ ดีเวลาเราเลี้ยวโค้งครับยางตรงเนี้ยมันจะทำหน้าที่เกาะถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่มันเป็นทีแต่ว่าก็ต้องยอมแลกกันแหละว่าถ้าจะให้เกาะถนนทางโค้งดีก็อาจจะต้องแลกมากับเสียงเนาะ อ่ะเมื่อกี้ก็ไปขับกันมาแล้วไปดู น้องจูนขับกันมาแล้วคิดว่าเป็นยังไงคิดถูกไหมที่ซื้อคันนี้
คิดถูก <laughs> เรื่องความประหยัดถูกมาก
ใช่แหละเพราะว่าเนี่ยดูแล้วก็20กว่าโลลิตรยืนพื้นอยู่แล้วถ้าสมมุติว่ามาอยู่แถวชานเมืองหน่อยเนาะอ่ะแล้วพอมาถึงตรงนี้ครับอยากจะบอกอะไรไหมกับคนที่สนใจอัลติส กับผู้หญิงด้วยกันเนี้ยมุมมองของผู้หญิงด้วยกันเนี้ยอยากจะพูดอะไรไหมกับคนที่สนใจอัลติสคันนี้ฮะ
คือผู้หญิงอะเนาะมัน ใช้รถก็คือใช้เลยไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมายแบบจูนเงี้ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรคืออยากจะได้รถสักคันหนึ่งที่มันดูแลรักษาง่ายอะไรตอบโจทย์ไปไหนก็มีศูนย์บริการครบครันอะไรเงี้ยค่ะก็แนะนำเอาติดเลย ไม่มีปัญหาชัวร์
ขับอย่างเดียวเติมมันขับอย่างเดียว
ขับอย่างเดียว
ถึงเวลาเข้าศูนย์
ใช่ถึงเวลาก็เข้าศูนย์
เติมน้ำปัดน้ำฝนยังไม่เป็นเลย อ่ะงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วก็วันนี้ก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณสถานที่นี้ครับศูนย์รถยนต์มือ2 TS Car Center นะครับที่ อำนวยสถานที่ให้เรางั้นวันนี้ผมกับน้องจูนก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ